ผม อนุรักษ์สกุลนุ่มแก้ว สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหาร ชั้นปีที่ 4
ผมนายชนาทิพย์น้อยใจมาจากสาขาเทคโนโลยีอาหารชั้นปีที่ 4 ครับ
Swag ผมนายประกรณ์ นุรธรรม ชั้นปีที่ 4 สาขาเทคโนโลยีอาหาร
สวัสดีค่ะ นางสาวสุชานันท์นาดีด่านกลาง สาขาเทคโนโลยีอาหารชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ได้รับข่าวสารมาจากทางเพจ Facebook ของสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารครับ แล้วก็เป็นทางอาจารย์นะครับที่เป็นคนโพสต์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งขันเนี่ยลงไปใน Facebook จากนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ได้ทำการรวมตัวกันครับ แล้วก็คิดว่าเอ้ยพวกเราอยากเข้าร่วมแข่งขันการแข่งขันนี้ก็เลยติดต่อกับอาจารย์ทางอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นคนดูแลการแข่งขันครับ
เมื่อตอนที่เราตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปดูในกติกาของเว็บไซต์ Nestlé Quiz Bowl นะครับ โดยกติกานะครับเขาก็จะมีการแข่งขันเป็นทีม โดยเป็นทีมเนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น 4 คน ซึ่งการแข่งขันนะครับจะแบ่งเป็น 2 รอบ คือรอบคัดเลือกและรอบชิงครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเขาจะมีการแข่งไปทั้งหมด 4 หมวด โดยหมวดแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Food Chemistry and Food Analysis หมวดนี้นะครับก็จะเป็นการตอบปัญหาเกี่ยวกับการวิเคราะห์เชิงอาหารครับ หมวดที่2นะครับเน้นไปที่ Food Safety and Microbiology นะครับ ซึ่งหมวดนี้นะครับก็จะเป็นความปลอดภัยในด้านของอาหารทั่วๆไปนะครับ แล้วก็หมวดที่3นะครับจะเป็นหมวดของ Food Processing and Engineering ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณมวลสารของอาหารภายในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ครับ และสุดท้ายนะครับก็คือหมวดที่ 4 ก็คือจะเป็นหมวด Food General หรืออาหารทั่วไป หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาหาร QC Sensory ครับ
โดยกติกาในการแข่งขันเนี่ยครับในรอบคัดเลือกนะครับ จะแบ่งเป็น 4 หมวดครับ โดยในแต่ละหมวดเนี่ยครับจะมีอยู่ 7 ข้อมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ โดยในแต่ละข้อเนี่ยครับ จะมีเวลาทั้งหมด 30 วินาทีในการตอบครับ ต่อไปก็จะเป็น ในรอบของชิงชนะเลิศครับ ซึ่งจะ มีกติกาเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็คือในรอบของชิงชนะเลิศนะคะ เราก็จะมีกติกาเพิ่มเข้ามาก็คือกติกาที่เรียกว่า I'm so sure ค่ะ ก็คือ ทาง ผู้จัดการแข่งขันนะคะเขาจะมอบสติกเกอร์ให้เราในทุกๆหมวดอะค่ะ1สติกเกอร์ซึ่งสติกเกอร์นั้นน่ะค่ะจะมีค่าเท่ากับ1คะแนนคือเราสามารถบวกคะแนนข้อไหนก็ได้ที่เราอะมั่นใจเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับเราค่ะซึ่งตัวเนี้ยค่ะเราก็จะอาจจะต้องมีการใช้กลยุทธ์แล้วก็วางแผนอย่างดีค่ะเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้เสียคะแนน1คะแนนนั้นไปฟรีๆค่ะแล้วก็ในข้อสุดท้ายของแต่ละหมวดอะค่ะจะเป็นข้อที่มีความค่อนข้างยากเพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยคะแนนของข้อนี้นะคะจะเป็น2คะแนนค่ะในขณะที่ข้อที่เหลือนะคะจะมีคะแนนอยู่ที่1คะแนนค่ะ
ในการเตรียมตัวเข้าไปแข่งขันนะครับก็พวกเราเนี่ยจะเตรียมตัวโดยการซ้อมนะครับอาทิตย์ละ5ชั่วโมงโดยที่ฝ่ายอาจารย์นะครับจะเป็นคนที่ หาข้อมูลเกี่ยวกับข้อสอบต่างๆนะครับเอามาให้พวกเราทำการเฉลยข้อสอบครับแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับ หน้าที่ในการ เฉลยข้อสอบต่างๆที่อาจารย์หามาครับ
นอกจากการเอาข้อสอบมาทำการถามกันนะครับ แล้วก็เพื่อเฉลยคำตอบเพื่อหาความรู้นะครับ นอกจากนี้พวกเราก็ยังเอาหนังสือที่ไม่ว่าจะเป็น Food Innovation Food Processing Food Safety ต่างๆนะครับที่อยู่อาจจะอยู่ในหมวดสาขาหรือห้องสมุดนะครับ พวกเราก็จะมาทำการ discuss หรือทำการหารือนะครับ ว่าสิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
โดยในแต่ละคนนะครับจะได้รับผิดชอบในแต่ละหมวดนะครับ โดยผมได้รับการรับผิดชอบในหมวดของ Food Chemistry ครับ
ในด้านของผมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ Food General Food General ก็จะรวมไปถึงเรื่องของข่าวQC and Sensory ครับ
ในของหนูนะคะจะรับผิดชอบในหมวดของ Food Safety and Microbiology ค่ะ
ครับส่วนของผมนะครับก็จะได้รับผิดชอบในหมวดของFood Processing นะครับก็เป็นเกี่ยวกับกระบวนการผลิตอาหารแปรรูปหรือไม่ก็เทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารครับแล้วก็เป็นอีกหมวดหนึ่งที่อยู่ในรวมด้วยกันนะครับก็คือหมวด Food Engineering ครับ Food Engineering เนี่ยจะเกี่ยวกับการคำนวณทั้งหมดนะครับของสาขา Food ระยะเวลาของการเตรียมตัวก็ประมาณ4เดือนครับในตอนที่แข่งนะครับก็คือแยกหมวดกันครับแต่ว่าตอนที่เราติวนะครับทุกคนก็ต้องแบบว่ามีข้อมูลของทุกหมวดนะครับแต่ว่าตอนที่แข่งครับ ในการตัดสินใจในแต่ละข้อครับสมมุติว่าเวลามันกระชั้นชิดแล้วแบบว่าใกล้ที่จะหมดเวลาในการตอบคำถามแล้วเนี่ยคนที่รับผิดชอบหมวดนั้นนะครับต้องเป็นคนลงมือกาข้อสอบนั้นลงไป การแข่งขันเนี่ยจะแบ่งเป็น2รอบครับก็คือรอบคัดเลือกเนี่ยจะมีคำถามอยู่7ข้อครับโดยที่มี3ข้อเนี่ยเป็นภาษาไทยครับแล้วก็4ข้อเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครับ ซึ่งกรรมการเนี่ยจะอ่านโจทย์ครับ รอบละ2ครั้งแล้วก็อ่านใช้รอบละ2ครั้งมีเวลาให้ตอบประมาณ30วินาทีครับ
ก็ผลในการแข่งขันรอบแรกนะครับ ตอนที่รับรู้ผลนะครับว่าได้เข้ารอบชิงนะครับ พวกเรานะครับก็ได้ดูแล้วครับว่าเราเนี่ยติดในรอบ 4 อันดับแรกจาก 64 มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าพวกเราจะมาขนาดนี้ เพราะว่าจุดประสงค์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับ พวกเราแค่อยากหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็อยากที่จะมี connect กับมหาวิทยาลัยอื่นๆครับ
กติกาในรอบต่อไปนะคะก็จะมีที่ออกไปก็คือจะเป็น I'm so sure ค่ะที่จะเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยค่ะวางกลยุทธ์ว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ I'm so sure นะคะในข้อไหนถ้าเกิดว่าเราวางกลยุทธ์ผิดหรือว่าเราตัดสินใจผิดพลาดอะค่ะเราจะสูญเสียไปเลยถึง2คะแนนค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปไม่ถึงแชมป์ได้ค่ะ
ตอนแข่งขันก็คือผมแบบชิลๆเลยครับก็คือให้เพื่อนๆเขาแบบได้ คุยคุยกันไปแบบ discuss กันไปแล้วผมก็แบบเอ้ยใช่ไหมนะชื่อนี้
ก็คือคนนี้เขาจะเป็นคนเขียน
ไอ้คนเขียนกระดานตอบอะไรเงี้ยครับซึ่ง
กระดาน
ไอ้ผมลืมบอกไปก็คือในรอบคัดเลือกเนี่ยครับจะมี 64 ทีมใช่ไหมครับซึ่งในแต่ละทีมเนี่ยจะมีโต๊ะเป็นของตัวเองครับถ้าข้อไหนถูกแล้วก็เย่อะไรประมาณนี้ก็แบบชิลๆกันเลยครับแต่ทีนี้พอได้เข้าไปในรอบชิงเนี่ย เราไปอยู่โต๊ะหน้ากรรมการเลยครับด้านหน้าเลยอะไรเงี้ยเออเราเขาจะแจกไว้บอร์ด ในแต่ละทีมหมดคนละอันผมก็แบบเป็นคนเขียนแบบว่าตอบข้อไหนอะไรเงี้ยครับผมให้สามคนนี้รันไปใช่ไหมครับแบบข้อไหนที่มันถูกแน่ๆผมก็ไม่ได้อะไร ผมก็วาดรูปเลยครับ
ผมก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในบรรยากาศในการ
คือบางข้อเนี่ยที่เราแบบมั่นใจมากๆ เราตอบภายในแบบ10วิอะไรเงี้ยผมก็เลยมีเวลาวาดรูปแบบไก่ก็มีปีกอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ตอนที่พวกเราจะทำข้อสอบกันรอบแรกครับยังไม่ได้คาดหวังครับเพราะว่า พวกเรารู้สึกว่าคะแนนที่พวกเราทำได้ในรอบแรกครับมันน้อยมากเลยครับแต่พออันดับขึ้นมาเราปรากฏว่าเราอยู่อันดับที่ 4 ในรอบแรกครับเราก็พอตัวว่า เราก็เลยตั้งใจในรอบที่ 2 ครับก็เลยผลออกมาก็
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื่องจากมันเป็น64มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับรอบผ่านมาเหมือนว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนๆนะครับส่วนใหญ่ครองแชมป์ก็จะไม่พ้นมหาวิทยาลัยดังเช่นมเกษตรศาสตร์ ไม่ว่าจะมจุฬาหรือมมหิดลนะครับ ซึ่งพอมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย โดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอะครับมันเลยกลายเป็น popular นะครับในสายตาคนอื่นนะครับ
เป็นม้ามืดเออฟ้ามืด
ถ้าได้ประสบการณ์ก็เหมือนกับว่าเราได้แบบ รู้จักว่าเอ้ยมหาลัยนี้มีสาขา food มีเพื่อนสาขา food ที่เขาทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราก็ได้คุยกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์แข่งขันที่ความตื่นเต้นความสนุกสนานในการแข่งขันนะครับ
สำหรับของหนูก็คือเราก็เหมือนได้ทวนความรู้ไปในตัวค่ะเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ที่เอาไปแข่งอะค่ะก็คือเนื้อหาที่เราแบบเรียนผ่านมาแล้วอะค่ะก็คือเหมือนเราได้ทวนความรู้ไปในตัวแล้วก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมแข่งขันนะคะซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกๆคนที่จะได้เข้าร่วมอะค่ะ
สำหรับผมนะครับก็คือการเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อหาความรู้และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ connection ครับซึ่งมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี connection เป็นของตัวเอง ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสามารถหา connection กับมหาวิทยาลัยอื่นได้เนี่ยก็จะทำให้สามารถต่อยอดในอนาคตได้ครับ
สำหรับผมก็จะเป็นการจัดการตัวเองในเวลาที่จำกัดครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันจำกัดมากๆทำให้มันเกิดความกดดันอะไรเงี้ยเราจะจัดการตัวเองยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ผมอยากขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไตรภพพาหอมครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทวิกากีรติบูรณะครับที่สนับสนุนเรื่อง support เรื่องด้านการเงินอาหารแล้วก็เรื่องดูแลพาไปแข่งแล้วก็ติดต่อ อะไรต่างๆให้พวกผมอะครับได้มีประสบการณ์ในครั้งนี้ครับ
ก็เหมือนกันค่ะก็คืออยากขอบคุณผสดรไตรภพพาหอมค่ะแล้วก็ผสดร เทวิกากีรติบุรณะค่ะที่ก็ support ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการด้านเนื้อหาในการรวบรวมข้อสอบมาให้พวกเราประสานงานติดต่องานต่างๆอะค่ะแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยไปส่งเราจนถึงฝั่งได้จนถึงเราเป็นแชมป์ได้เลยค่ะ
ผมนะครับก็ขออยากขอบคุณผู้จัดงาน FoSTAT–Nestlé Quiz Bowl 2025 แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์อีก 2 คนนะครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ไตรภพปาหอม และผู้ช่วยศาสตราจารย์เทวิกากิรติบุรณะครับที่ช่วยในการเปิดโอกาสของเรานะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การเดินทางค่าอาหารการกินและรวมไปถึงการซ้อมในการแข่งด้วยครับ
สำหรับผมนะครับก็จะอยากจะขอบคุณเพื่อนๆทั้ง3คนครับที่ทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้ได้ครับแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่เป็นหน่วย support ต่างๆให้พวกเราครับนอกจากนี้นะครับอยากจะขอบคุณเพื่อนๆที่ไปร่วมเชียร์ในวันนั้นด้วยครับ
ที่หนึ่งปีนี้นะครับ ได้แก่สุรนารีนะครับ
ไหนที่หนึ่งยืนขึ้นหน่อยได้ไหมคะที่หนึ่งยืนขึ้น
โชว์ตัวหน่อยได้ไหมคะ
ยืนขึ้นหน่อย
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
สำหรับผมนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการจัดการเวลาของตัวเองครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงชั้นปีที่4นะครับเขาก็จะมีเรื่องของโปรเจกต์เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยการจัดการเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไปชนกับตัวโปรเจกต์หรือเปล่าดังนั้นเราควรจัดการเวลาให้ดีครับ
ของหนูก็จะเป็นการบริหารจัดการเวลาแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นพวกเตรียมพาสปอร์ตแบบที่เพื่อนพูดอะค่ะแต่ว่านอกจากนี้อะค่ะเรายังมีที่ก่อนที่เราจะไปสิงคโปร์ค่ะเราจะต้องไปเข้าร่วมการแข่งขันอีกการแข่งขันหนึ่งค่ะที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งอันเนี้ยค่ะเราก็มีการเตรียมตัวคล้ายๆแบบเดิมเลยแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยจะมีในรูปแบบไหนอะค่ะในการฝึกซ้อมของเราอะค่ะเราก็เลยฝึกซ้อมแบบว่าไม่เห็นโจทย์ไม่เห็น choice เลยค่ะเราฟังโจทย์ฟัง choice เอาแล้วเราก็เลือกเลยค่ะอันเนี้ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากสำหรับพวกเราเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็บางทีเราฟังโจทย์ฟัง choice ไม่ทันน่ะค่ะมันก็จะทำให้เราแบบตัดสินใจผิดพลาดได้
สำหรับผมก็การเตรียมตัวก็คงจะเหมือนกับต้าครับเพราะว่าก็อยู่โปรเจกต์กลุ่มเดียวกันนะครับก็จัดการเวลาครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องตัวไปแข่ง ที่ฟิลิปปินส์นะครับ Food Innovation Asia Conference 2025 ครับการเตรียมตัวเนี่ยก็จะมี หาข้อมูลนะครับมา discuss กันแล้วก็มีการทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนไปแล้วอะครับแล้วก็เพราะว่าแบบว่าเราได้แนวทางมาจากการที่เราไปแข่ง งาน FoSTAT–Nestlé Quiz Bowl มาว่าเอ้ยเนื้อหาที่เราเรียนไปมันค่อนข้างที่จะถูกนำกลับมาออกข้อสอบ
ในการแข่งขันครั้งต่อไปนะคะ เราจะไปทำการแข่งขันกันอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ยังไงก็ทุกคนช่วยร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ